สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map ตกปลากันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาดู buff อะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะตามชื่อคลิปแหละนะครับผมนะซึ่งผมจะมาหา buff ใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งเอ่อคลิปที่แล้วที่ผมรีวิว buff นี้ไปนะครับผมนะอะอะไรวะไม่ชื่ออะไรอโนมาลอตนะครับอโนมาลอตนะครับผมคือแบบมันค่อนข้างที่กากมากนะเอาจริงนะ buff นี้นะครับผมนะเพราะว่ามันโอกาสมันน้อยเกินนะสิบเปอร์เซ็นต์เองนะถ้าแบบสักยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือยังโอเคนะคือแบบใช้ได้เลยนะครับผมนะแต่มันน้อยเกินนะสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเรามา สุ่มกันเลยดีกว่าฮะเดินไปสุ่มกันดีกว่านะครับผมเนี่ยก็ระหว่างทางเดินนะฮะผมขออนุญาตแบบโปรโมทเซิร์ฟผมก่อนกันละกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะฟาร์มเซิร์ฟออร่านะครับผมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะไม่ว่าจะฟาร์มเงินฟาร์มเวลนะฮะออร่าครบจบในที่เดียวนะครับผมนะสามารถที่จะติดต่อผมมาได้นะฮะในเพจผมเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะฮะแล้วผมก็ยังรับ gift game pass ด้วยนะครับผมนะก็เอ่อรับ gift game pass ทุกแบบนะสามารถติดต่อผมมาได้ในเพจเช่นกันนะครับผมนะอันนี้โอเค ลงไป โอเคฮะซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมนะไมค์ผมค่อนข้างที่จะแตกนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะแตกหรือเปล่านะครับผมนะผมว่าต้องซื้อไมค์ใหม่แล้วเอาจริงนะ โอเคฮะก็เท่าที่ผมหวังนะคือ bet เจ็ดร้อยห้าสิบนะผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับเอ่อ buff แทงปลานะครับผมนะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าผมจะได้ buff อันไหนนะฮะแล้วได้ buff อันไหนที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับผมนะก็อาจจะมารีวิวเลยก็แล้วกันเนี่ยผมมีหิน enchant นะครับผมนะหินใหม่นะห้าร้อยยี่สิบห้าอันนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่า สนใจนะครับผมนะผมขายนะก้อนละห้าบาทนะครับผมนะนี่ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมเนาะโอเคไม่ต้องเพลงฮะ สุ่มเลย โอเคฮะ ปราบเขาให้ผมอยากได้ buff แทงปลานะเอาจริง Immortal Luck เจ็ดสิบห้าหรอ อืม ไม่ค่อยจะดีนะผมว่านะ ผมว่า มันเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บนึง เอ่อ bet ของเดิมมันเท่าไหร่วะกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยสี่สิบห้าก็ ไม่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 เอาเปลี่ยนดีกว่าผมว่า ผมว่ามันพอๆกับ bet Heaven แหละจริงๆว่าควอนตัมว่ะควอนตัมนี่ผมแนะนำให้ไปใส่กับ bet ห้าร้อยน่าจะ work กว่านะครับผมนะนี่ โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อุ้ย Mythic Resilience สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลองดูดิอ่าผมรีวิว buff นี้ก่อนเลยก็ได้นะครับผมนะก็จริงๆผมอยากจะได้แบบแทงปลานะครับผมนะแต่ว่ามารีวิวอ่า resilience ก่อนก็แล้วกันนะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคือของเดิมของมันนะครับผมนะมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะคือแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออเดี๋ยวลองดูนะครับผมนะนี่ว่ามันจะปลานิ่งจริงหรือเปล่าฮะ โอเคก็อาจจะเช็คนานหน่อยละกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวดูนะปลามันนิ่งจริงปะ คือแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ ผมอยากตกปลาหมึกดูว่าปลาหมึกคือแบบว่ามันมันมันดิ้นมากเลยนะเดี๋ยวเราดูอันนี้กัน อุ้ยโคตรนิ่งอะคือแบบเฮ้ยทำเล่นไปทุกคนน่าสนใจนะ buff นี้ โคตรนิ่งอะโอเคเดี๋ยวผมไปลองอ่าตกในเกาะใหม่ก็แล้วกันไม่ใช่เกาะใหม่เกาะโบราณนะเพราะว่ามันมีปลาหมึกนะครับผมนะผมอยากจะรู้ว่าจับปลาหมึกมันจะดิ้นแค่ไหน เฮ้ยน่าอะไรอ่ะอ๋อที่ตกสาหร่ายนะครับผมเนี่ยคือผมยังไม่ได้ทำ quest ไอ้ด็อกเตอร์เลยทุกคนคือผมหาสาหร่ายผมมีสาหร่ายอะไรบ้างวะเดี๋ยวดูดิ ผมมีสาหร่าย A L G ผมมีสาหร่ายอยู่สองอันนะครับผมนะ Snowcap กับ เอ่อ Ancient นะครับผมนะมันจะมีอะไรอีกอันวะเป็นเอ่อ Snowcap บอ Snowcap ผมมีแล้วปะใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่บอกว่าลืม A L G ใช่ผมมี Snowcap ละแล้วก็น่าจะมี Forsaken นะครับนะ Forsaken แล้วก็อะไรอีกที่ว่าผมจำไม่ได้นะใครรู้คอมเมนต์ดี โอเคฮะมาตรงนี้ละ มาดูกันนะว่าผมได้ปลาหมึกนะมันจะลดเท่าไหร่นะครับผมนะฮะหรือไม่ก็โมซาซอรัสนะครับผมนะฮะมาดูกัน โอ้ยโอเคทุกคนผมได้ปลาหมึกละเดี๋ยวดูดิว่ามันดิ้นขนาดไหนนะเดี๋ยวดู อุ้ยเชี่ยแม่งไม่ดิ้นเลย <laughs> อุ้ยเออดีละดีละนี่ไงอุ้ยดีละดีละตอนแรกผมก็นึกมันจะไม่ดิ้นเลยทุกคนดูดิเฮ้ยแต่มันไม่ดิ้นนะดูดิคือถ้าเทียบจาก อันแบบว่าแบบเพียวๆแบบไม่มี buff อ่าแค่เลย mythic นะฮะคือมันจะดิ้นดีดกว่านี้เอาง่ายๆนะครับผมนะ อุ้ย เฮ้ยน่าใช้อยู่นะครับไปเล่นไปทุกคนคือแบบว่าสำหรับคนที่แบบขี้เกียจนะครับโอ้ยเมกอนผมมาช่วยด้วยว่ะทุกคน งำคือเอาง่ายคือเบ็ด เบ็ดอ่าเบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะก็เหมาะอยู่นะครับสำหรับอันนี้เพราะว่าสำหรับคนที่แบบตกปลาไม่เก่งแล้วก็แบบขี้เกียจแบบคุมปลาแบบว่าให้มันติดอ่า perfect นะครับผมนะก็ใช้ได้อยู่นะเอามาเล่นไปนะครับผมนะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมลองใส่เหยื่ออันนี้ดู เหยื่ออะไรวะที่มันแบบอันนี้อันนี้ปะ resilience บวกอีกห้าสิบเฮียมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะเนี่ยคือของเบ็ดมันมีเจ็ดสิบนะครับผมนะแล้วก็เหยื่ออีกห้าสิบนะครับผมนะมันเป็นเท่าไหร่ร้อยยี่สิบนะครับผมไม่แน่ใจว่าเหยื่อมันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอุ้ยผมว่านี่ปลาตายแน่เลยวะดูทรงนั้นนะ แม่งนิ่งแน่เลยเดี๋ยวดูนะ เฮ้ยนิ่งเฮ้ย อ๋อตกใจผมก็นึกว่ามันจะไม่ขยับเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยปลาเชื่องอ๋อไม่ใช่ปลานี่มันหินผมอยากได้ปลาหมึกอีกรอบอ่ะจะได้รู้ว่ามันนิ่งแค่ไหนฮะทุกคน มาแล้วมาแล้ว ได้อะไรเนี่ย โอ้ยดีโอ้ยตัวอะไรตัวอะไรอะมันแรงจังอ่ะอันนี้ขนาดมันมีร้อยยี่สิบเลยนะ ปลาธรรมดาฮะ ปลาหมึกต้องมาแล้วเปล่า เฮ้ยได้อะไรอ๋อเขี้ยวฮะอันนี้เขี้ยว โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าปลาหมึกนะฮะว่ามันจะนิ่งแค่ไหนฮะดูดิแค่ไม่ขยับเลย <laughs> ไม่ขยับเลยพูดอย่างนี้ดีกว่าฮะโคตรดี สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับผมนะผมบอกให้หรือว่าคนที่แบบเอาไว้ เอ เอฟ เค นะเดี๋ยวผมจะลองตกแล้วก็ เอ เอฟ เค ดูนะอุ้ยโหได้โมซาซอรัสด้วยทุกคนผมจะลอง เอ เอฟ เค ดูนะคือแบบผมจะไม่อ่า กดนะครับผมดูว่ามันจะตกได้หรือเปล่าฮะ เหี้ยโคตรนิ่งอ่ะ <laughs> โอ้ยเชื่องจัด นึกว่าจูงหมา <laughs> โอ้ยนิ่งเกิน เอ้ยเอ้ยเอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดละ เอ้าโหแล้วมันหลุดยาวเลยไงคือถ้า โอ้โหก็คือข้อเสียอยู่นะคือแบบว่าถ้ามันถ้ามันหลุดปุ๊บเนี่ยคือแบบว่าปลามันไม่ดิ้นอ่ะคือมันไม่ยอมกลับมาทุกคน เออแต่ว่าออกโมซาซามาอีกรอบมาตกมือเองก็ได้มา ผมอยากได้ปลาหมึกอีกรอบอ่ะจะได้รู้ว่ามันมันแตกต่างแค่ไหนเอาจริงๆนะคือไม่ใส่เหยื่อมันก็ ไม่ต่างกันแล้วนะเอาจริง เอาแบบไปใส่เหยื่อแบบว่าพวกแบบ ตกไวมันจะน่าจะดีกว่านี้นะ โหตกโคตรนานเลย เรียบร้อย อ๋อ ไมโครดอนมาช่วย เออผมอยากได้ปลาหมึกอ่ะเดี๋ยวรอดูปลาหมึกอีกตัวให้ทุกคน เฮ้ยผมได้ปลาหมึกอีกรอบแล้วนะครับผมนะรอบนี้มีเหยื่อนะครับผมนะดูว่ามันจะดิ้น เท่าไหร่นะครับผมนะก็มันก็มันก็ดิ้นอยู่นี่หว่าทุกคนตอนแรกผมก็นึกมันจะมันนิ่งเลยฮะ ดูดิมันก็ดิ้นอยู่นะ พอๆกับไม่มีเหยื่อเลยปะดูดิ ดูดิ พอๆกันเลยฮะผมว่านะ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็น อ๋อ โอเคผมว่าเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะก็ buff นี้นะครับผมนะก็เอาจริงว่ามันก็ใช้ได้นะพอถูๆถ่ายไปได้นะสำหรับใครที่แบบ enchant เจอแล้วหินหมดก็ใช้ไปก่อนได้นะครับผมสำหรับเบ็ดนี้นะครับผมนะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะจะเป็น enchant อะไรนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าพี่ผมอยากเห็น enchant นี้ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะแต่ก็อันนี้ถามว่าดีไหมก็พอใช้ได้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช้อันอื่นน่าจะดีกว่านะครับผมนะไม่ก็แบบ เออในที่ในใจผมนะผมผมเชียร์ไอ้แทงปลามากกว่าหรือฟันปลานะครับผมนะแต่ว่าสุ่มไม่เจอนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคนเออโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็บายผม